สนับสนุนโดย For Care Balance เครื่องดื่มน้ำจมูกข้าว และน้ำข้าวกล้องออร์แกนิก
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรพร้อมด้วยทีมงาน Now 26 นะครับ วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมที่ชมรายการก่อนนะครับว่าเป็นวันศุกร์ Money Go Round จะเป็นแบบ Special Money Go Round คำว่า Special ก็หมายความว่าคำถามและความเห็น Question and Comment ของคุณผู้ชม ที่ส่งมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วจนถึงเมื่อวานนี้ผมก็จะรวบมาแล้วก็มาตอบในช่วงที่2ที่3ซึ่ง เด็ดขาดพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับอันนี้สำหรับวันนี้ถ้าเกิดท่านชมท่านก็ SMS ได้แต่ว่าคำถาม และความเห็นนั้นจะไปว่ากันในสัปดาห์หน้า ช่วงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันเป็นความทุกข์ใจของคนมีสตังค์ มาแต่ละดอกนี่ คนมีสตังค์เดือดร้อน ตั้งแต่อาทิตย์หน้า วันอังคารที่11สิงหาคมเป็นต้นไป ใครที่มีเงินฝาก อยู่ในสถาบันการเงิน <coughs> ถ้าหากว่ามีเงินฝาก เกิน25ล้านบาท ต่อคนต่อหนึ่งสถาบันการเงิน ส่วนที่เกินไป ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เขาไม่คุ้มครองนะครับท่านต้องไปฟ้องร้องเอาเอง อันนี้ยังโอเค นะ จากเดิมเนี่ยมัน50ล้านเหลือ25ล้านตั้งแต่วันที่1 11สิงหาถึงที่10สิงหาปีหน้าแต่ความมันในอารมณ์จริงๆเนี่ยมันต้องวันที่11สิงหา59ตอนนั้นน่ะจะเหลือแค่ล้านเดียว1คนต่อ1สถาบันการเงินจะคุ้มครองแค่ล้านเดียว ไอ้จาก50ล้านหรือ25ล้านน่ะไม่มีผลหรอกแต่จาก25ล้านถึง1ล้านปีหน้าเนี่ย ค่อยมาดูกันอีกทีนึงแม้ว่าสถาบันการเงินของไทยจะเข้มแข็งแต่การที่มันคุ้มครองน้อยๆเนี่ยผู้คนก็อาจจะมีพฤติกรรมในการสับถ่ายโยกย้ายไปไว้ตรงไหนหรือไม่อย่างไงก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าทาง บรรดานักวิเคราะห์เขาบอกว่าไอ้รอบนี้ไม่กระทบหรอกนะเพราะคนที่เกี่ยวข้องนี่มันน้อยมากคนที่มีเงินฝากเกิน50ล้านเนี่ยมันมีเท่าไหร่รู้ไหม 0.05% ของยอดของจำนวนบัญชีเงินฝากแต่เงินมันเยอะนะแต่ว่า ในแง่รายมันน้อยมากแต่ถ้าเกิดถึงระดับ1ล้านเนี่ยได้เจอกันเยอะ ส่วนเรื่องที่2เอาสั้นๆนะเรื่อง เนี่ยภาษีมรดกที่จริงมันมี2ตัว ภาษีมรดกกับภาษีเงินได้จากการให้โดยเสน่หาเนี่ยที่จริงมันเป็นเรื่องซ้อนกันอยู่แต่คนจะไปสนใจเรื่องภาษีมรดกผมไม่ได้สนใจว่าเขาจะเก็บจากอะไรที่จะต้องเสียวงเงินที่จะต้องคือเป็นเงินฝากเป็นหุ้นเป็นที่ดินคือเกิน100 ล้านเสีย10%เกิน100 ล้านเสีย5%แล้วแต่ว่าจะสืบสันดานไม่สืบสันดานอะไรเนี่ย ประเด็นนี้ผมไม่ค่อยสนใจหรอก ผมสนใจในแง่ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่านบอกจะเก็บได้ประมาณ 4,000 ล้านแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ ระยะเวลาที่จะมีผลบังคับใช้จากนี้ไปลงในราชกิจจาวันที่5สิงหาคาดว่าจะมีผลวันที่2กรกฎาคมเนี่ยอันเนี้ยส่วนที่เขาจะจัดเก็บนะที่จริงมันยังมีอีกรายการหนึ่งคือภาษีจากการให้ เงินได้ที่ให้โดยเสน่หาเนี่ยถ้าเกิน20ล้านเนี่ยต้องเสีย 10% 5% แล้วผมจำไม่ได้แล้วไอ้เนี่ยคือยังไม่ตายแล้วให้เงินเนี่ยแหละอันเนี้ยจะเดือดร้อนมากกว่าเรื่องภาษีมรดกที่เกิน100 ล้านด้วยซ้ำไปแต่คนพูดน้อยนะที่จริงอันเนี้ยมีผลข้างเคียงเยอะ ก็เอาเป็นว่า คนรวยเดือดร้อนนะส่วนเรื่องของธนาคารพาณิชย์ขณะนี้เนี่ยมันมีสัญญาณอันหนึ่งที่น่ากลัวก็คือว่า เรื่องของสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้แบงก์ชาติตอนนี้กำลังมอนิเตอร์เลยเพราะว่าเขาไปดูว่าการขยายตัวของสินเชื่อเป็นยังไงแนวโน้มนี่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ NPL จะเป็นยังไงเนี่ยดูแล้วมันเพิ่มขึ้นแต่ในขณะที่หนี้ครัวเรือนเนี่ยระดับการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่น่ากลัวละ คราวนี้ต้องดูว่าไตรมาสที่3เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าโดยเฉพาะสินเชื่อ SME อันนี้มีปัญหา สินเชื่อบุคคลธรรมดานี่ติดปัญหาเรื่องหนี้ติดปัญหาเรื่องความสามารถในการชำระด้วยเพราะว่าหลายๆคนต้องคอยดูกันอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ย แบงก์ชาติเขาก็จะต้องไปดูให้ละเอียดเพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหาในอนาคตสุดท้ายข่าวดี ท่านที่ไปเติมน้ำมันตอนนี้ไม่ต้องไปเติมพรุ่งนี้ตี 5ค่อยไปที่ปั๊ม น้ำมันจะลดลง40 สตางค์ต่อลิตรนะ เบนซินพรุ่งนี้95ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกนะน้อย34 บาท30เนี่ยแก๊สโซฮอล์95เนี่ยเยอะ27 บาท 80จาก28 บาท 20 91ก็ลงไป40 ตังค์เช่นเดียวกันดีเซลก็ลงไปนะ ต้องบอกว่าราคาน้ำมันดีเซลตอนนี้นี่นะถือว่าต่ำสุดในรอบ6 ปีเลยนะ22 บาท 98 สตางค์เนี่ย แต่ว่าอย่าไปสนใจว่าเขาจะลดเราคงราคาเลยนะช่างมันเถอะนะฮะคือให้เขาอยู่ได้กันก็แล้วกันนะแล้วคนจ่ายเงินที่จะเติมน้ำมันให้มันจ่ายเงินน้อยลงก็น่าจะโอเคนะครับ ที่จริงยังมีเรื่องอื่นเยอะแยะแต่ผมเก็บเอาไว้ เก็บเวลาเอาไว้ สำหรับ Special Money Go Round ช่วงตอบคำถาม แล้วก็ตอบโต้ความคิดเห็นที่คุณผู้ ชมส่งมาทาง SMS ตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมา หลายคนชอบช่วงนี้มาก เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเราพักกันสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round วันศุกร์เป็น Special Money Go Round นะครับอย่างที่บอกอะ คำถามความเห็นเนี่ยเราจะประมวลเข้ามา ผมต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ส่งทั้งคอมเมนต์ส่งทั้งปัญหาผมต้องไปค้นคว้าบางเรื่องยากบางเรื่องง่ายบางเรื่องเนี่ยตอบยากนะแต่ผมจะพยายามนะ อ่ะ อันแรกเลยนะท่านอาจจะไม่เคยได้รู้ได้เห็นเรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับคำถามดีมากนะครับบอกว่าเรียนถามว่าอยากทราบเรื่อง crowdfunding เป็นเรื่องที่ภาครัฐส่วนไหนสนับสนุนบ้างครับ ต้องอธิบายก่อนใน crowdfunding เนี่ยมันคือวิธีการหาเงินต่างประเทศนิยมมากคือ มาเสนอให้คนมาร่วมทุนบางทีก็ทำมาทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ พูดง่ายๆว่าหาผู้ร่วมทุน บางทีก็อาจจะขอกู้เงินด้วยซ้ำไปแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ร่วมทุน บ้านเรา กำลังมีคนทำแต่ผมต้องบอกคนทำนะครับว่าอันนี้มันเป็นการระดมทุนเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เขาจะต้องดูแลเนี่ยคือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ตอนนี้กำลังทำเกณฑ์อยู่ว่าแบบไหนยังไงอย่าไปทะเลอะทะล่าทำมีโอกาสผิดกฎหมายได้ในระหว่างที่กฎกติกามารยาทยังไม่ออกอันนี้มันคือ funding ชนิดหนึ่งแต่ถ้าเกิดเป็นการขายหุ้นกู้มันมีกฎกติกาอยู่แล้วแต่นี่มันเป็นการระดมทุนจากรายย่อย นะต่างประเทศเนี่ยทำให้ธุรกิจเกิดได้เพราะไอ้เรื่อง crowdfunding แต่ของเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกลต.กำลังออกกฎเกณฑ์รอนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ท่านที่สองนี่มันเป็นแหมอย่างเงี้ยคุณ ชื่นใจจริงๆเพิ่งเปิดไปเจอรายการเป็นวันแรกให้ความรู้ดีมากๆครับ ผมสนใจเรื่องที่วิเคราะห์เป็นประโยชน์มากอยากให้เอาทีละอัน อันแรกนี่ต้องบอกว่า คุณไปอยู่ที่ไหนมาครับ รายการผมทำเป็นปีที่2แล้วนะครับคุณเพิ่งมาเปิดวันแรกฮะ มันเป็นไปได้ยังไงนะ แต่ผมไม่โกรธคุณหรอกนะครับมาดูก็ดีแล้วล่ะก็ดูต่อไปกันแล้วกัน ส่วนอันเนี้ย ข้อเสนอเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถปฏิบัติได้ คือครึ่งชั่วโมงนี้ก็หืดขึ้นคอแล้วจะต่อเป็นชั่วโมงเนี่ยเห็นจะไม่ไหวนะครับแต่ว่าไม่รับไว้พิจารณาเอาง่ายๆปฏิเสธไม่ทำนะ ง่ายๆไม่ต้องมาถามเป็นชั่วโมง ผมคุยเรื่องโรงไฟฟ้า พลังถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงที่จังหวัดกระบี่จำได้เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีคนมาถามบอกคุณสมบัติของถ่านหินลิกไนท์และถ่านหินที่จะนำเข้ามาใช้เป็นเชื้อเพลิงโรงไฟฟ้าที่จังหวัดกระบี่แตกต่างกันยังไง โอ้โหอันนี้ต้องเปิดตำราตอบเลยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ในโลกนี้นะครับ ถ่านหินนี่มันมีหลายชนิดนะถ่านหินอย่างเลวที่สุดเลยเขาเรียกว่าพีทนะอันนี้มันยังมีซากไอ้พวกซากพืชซากสัตว์ปนอยู่เลยนะลำดับที่สองก็คือลิกไนท์ ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนี่แหละ ลำดับที่3ที่เขาจะใช้นี่เขาเรียกว่า subbituminous หรือ bituminous อันนี้มันจะเป็นหินเป็นก้อนๆสีดำนะถ้าดูในหนังอะพวกนั้นเขาเรียกว่า subbituminous หรือว่า bituminous แต่ถ้าดีที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่า anthracite ที่จะมาทำที่จะเอานำเข้ามาจากอินโดนีเซียแล้วก็นำเข้ามาจากออสเตรเลียเนี่ยคือ bituminous มันจะเป็นเหมือนจุดติดไฟง่ายกว่านะครับแต่มันแข็งๆแต่ไอ้ลิกไนท์เนี่ยมันมีปัญหาคือมันมีปนเปื้อนเยอะ นะมันเลยคนเลยแยกไม่ออกนะไอ้นี่ดีกว่านะให้ความร้อนมากกว่าขนถ่ายอะไรต่ออะไรน่าจะได้กว่าแต่มันไม่มีในประเทศไทยเรามาก ต้องซื้อแต่ไอ้ถ่านหินลิกไนท์นี่มีเยอะแต่ว่ามันมีไอ้เรียกว่าคุณภาพในการจะทำเป็นเชื้อเพลิงนี่มันต่ำแล้วมันมีไอ้พวกเขม่าอะไรต่ออะไรเยอะแต่ท่านต้องเข้าใจนี่มันคือถ่าน ถ่านต้องมีควัน ถ่านหุงข้าวที่บ้านก็มีควันคล้ายๆกันอย่างนั้นแหละครับแต่ว่ามันมีสารอย่างอื่นด้วยก็แล้วแต่ว่าเขาจะมีระบบการป้องกันดักอะไรหรือเปล่า โอ้นี่มาเป็นชุด ขอบพระคุณมากพูดดีฟังเพลินเข้าใจง่าย ให้ความรู้ดีมากแต่เวลาน้อยไปหน่อยน่าจะมีวันละสด ต่อไปแล้วนะต่อไปแล้วว่าไม่มี 2-3 ชั่วโมงอะไรไม่มีหรอกนะ ครึ่งชั่วโมงนี่ก็เต็มที่แล้วอ้าวอันนี้ คงจะเรื่องไอ้เกี่ยวกับรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงที่คุยไป เขาถามว่าประเทศเพื่อนบ้านเราพูดถึง AEC กลุ่มประเทศประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน10 ชาติเนี่ย มีรถไฟความเร็วสูงใช้กันไหมแหมแสดงความหนิดหนมกับคนดำเนินรายการไหมเอ่ยไม่แอ่เลยเนี่ยนะแม่ ส่วนใหญ่จะมีนะ เวียดนามทำท่าจะมีแล้วก็เลิกไปแล้วเราก็ทำท่าจะมีพม่าไม่ต้องพูดเวียดนามลาวไม่ต้องพูดเขมรลาวก็จะมีก็มีเป็นรถไฟจากจีนนั่นนะแต่ของเขาเองตอน ผมเข้าใจว่าถ้าจะมีเนี่ยน่าจะเป็นที่มาเลเซียมีความเร็วสูง แต่ผมต้องขอไปหาข้อมูลละเอียดนิดนึงว่าเห็นบอกว่ามาจากรัฐยะโฮข้างล่างเลยนะครับขึ้นมาถึงที่แถวประดังเบซาแถวข้างบน เห็นว่าเพิ่งจะเปิดอะไรกันเริ่มทดลองวิ่งอะไรกันเนี่ยปีนี้นะพอเราออกจากกรุงเทพไปหาดใหญ่เข้าประดังปั๊บนั่งรถไฟความเร็วสูงไปถึงยะโฮแล้วเข้าสิงคโปร์ได้เขาบอกเดิมเนี่ยมัน11 ชั่วโมง ถ้ามาปกตินี่10ตอนนี้เหลือ5 ชั่วโมงแต่ผมไม่ยืนยันนะต้องขอไปหาข้อมูลก่อนแต่ว่าถ้าจะมีเนี่ยจะมีมาเลเซียที่เดียวที่อื่นไม่มีฟิลิปปินส์ไม่มีอินโดไม่มีพม่าไม่มีเวียดนามไม่มีไทยไม่มีลาวไม่มีเขมรไม่มีฟิลิปปินส์ไม่มีบรูไนไม่มี โอเคนะ อันนี้เป็นความเห็น เศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวต่อเมื่อมีรัฐบาลผ่านการเลือกตั้งจากประชาชน ไม่รู้จริงเปล่านะ แต่มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเชื่ออย่างนั้น แล้วคนที่กลุ่มที่เชื่ออย่างนั้นเนี่ยเขาต้องการให้มีการเลือกตั้งเร็ว จะปฏิรูปปฏิแลบอะไรเขาไม่เอาทั้งนั้นเลือกตั้งเร็วเพราะเขาไปเข้าใจว่าการที่เราทำมาค้าขายกับบางประเทศไม่ได้เนี่ย ที่เขาไม่เจรจาด้วยเพราะเราเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งขณะนี้ แต่ไอ้นั่นนะผมคิดว่าเป็นประเด็นรอง ความโทรมของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งมาโทรมวันนี้ มันโทรมต่อเนื่องมานานแล้วอันที่หนึ่ง อันที่สองสถานการณ์แวดล้อมข้างๆเรื่องการส่งออกเรื่องเศรษฐกิจฟื้นตัวช้าอะไรเนี่ย มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งไม่เลือกตั้ง รัฐบาลไหนมานะ ถ้ามาเจอแบบปี57กับปี58อย่างนี้นะ จะเลือกตั้งตรงเลือกตั้งอ้อม ผมว่าเดี้ยงพอกันนะ แต่ ถ้าเราได้รัฐบาลจากการเลือกตั้งด้วยแล้วเรื่องเศรษฐกิจสามารถบริหารจัดการด้วย ดี ปัญหาคือมันมักจะไม่ค่อยไปด้วยกัน รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบ very very conservative อนุรักษ์นิยมมาก กลัวไปหมดกลัวโกงกลัวอะไรจนขยับไม่ออกอะพูดง่ายๆงบจ่ายลงทุนของรัฐบาลเนี่ยขยับไม่ออกเพราะราชการก็เก่งก็กลัวเดี๋ยวมัน โดนปปช.เล่นงานอะไรประมาณนั้น อยากให้เล่าเรื่องสายการบินไทยสมายว่าไม่มีเบื้องหลัง คือการบินไทยเนี่ยเขาจะทำให้เครื่องบินต้นทุนต่ำเนี่ย โดยตัวเขาเนี่ยมันเสียแบรนด์เขาก็ไปตั้งแบรนด์เป็นแบรนด์ลูกนั่นแหละเป็นบริษัทในเครือเขาชื่อไทยสมายนะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละที่จริงอ่ะมันมีกลยุทธ์เยอะคือการเข้ามาของไอ้ไทยแอร์เอเชียแล้วรวมทั้งไอ้สายการบิน low cost airline เนี่ยมันมีผลกระทบกับการบินไทยเพราะการบินไทยเขาบริการในประเทศด้วยแต่ว่าเขาก็มีลูกไม่ถึงกับลูกเต็มอ่ะมันถือหุ้นอยู่ประมาณ 39% ก็คือนกแอร์ก็ทำคล้ายๆกันเกือบจะเป็น low cost แต่เขาก็ไม่ยอมรับว่าเป็น low cost ไทยสมายก็ไม่ใช่ low cost เต็มที่เหมือนในไทยแอร์เอเชียแต่ว่ามันแย่งกันนะเขาพยายามการบินไทยเขาพยายามจะให้เขามี service เนี่ย2ระดับ แต่มันจะได้มรรคได้ผลหรือเปล่ายังไงก็เห็นคนในการบินไทยเขาบ่นเขาไม่ชอบแบบนี้ หรือคนที่ถูกย้ายจากการบินไทยไปอยู่ไทยสมายอาจจะไม่ happy ก็ได้ผมไม่ทราบนะแต่ตอนนี้การบินไทยมันถึงขั้น นอกจากขายเครื่องบิน นอกจากยกเลิกเที่ยวบิน มันไปไกลขนาดว่าสำนักงานในต่างประเทศอย่างที่ซิดนีย์อย่างอะไรเนี่ยจะต้องขายเลยด้วยซ้ำไป ขณะนี้มันถึงนี้แล้ว ถึงคอหอยแล้วไม่ทำอะไรสักอย่าง กูไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีกันละกัน นี่แค่หนังตัวอย่างนะช่วงหน้ามันกว่านี้อีกแต่ว่าตอนนี้ให้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round นะครับแล้วก็เป็นช่วงต่อของ Special Money Go Round ประจำวันศุกร์ คำถามที่คุณผู้ชมส่งมานะครับ อันนี้น่าสนใจ ท่านทราบเรื่องใช่ไหมครับขณะนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับ กองทุนออมแห่งชาติกอชรัฐบาลจะเริ่มให้คนไปสมัครได้ถ้าจะเป็นเนี่ย ในวันที่20 สิงหาอันนี้มีคนตื่นเต้นอยากรู้มากก็มีคนมาถามเหมือนกันผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้เพื่อความเข้าใจให้ง่ายขึ้น คนที่ ไม่มีความช่วยเหลือจากรัฐ เวลา จบการทำงานเนี่ย มันมีอยู่ประมาณสัก24 ล้านคน ไอ้คนกลุ่มนี้หนึ่ง ไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือเป็นไม่ได้ เป็นสมาชิก กองทุนสำรองเลี้ยงชีพคือไม่มีรูปแบบได้เงินตอนเกษียณ รัฐบาลก็บอกว่าเอาละใครที่จะเข้ากองทุนเนี้ย สามารถสมัครได้แต่คุณต้องไม่เป็นสมาชิกกบขไม่เป็นสมาชิกกบขกทมไม่เป็นสมาชิกกบขราชการส่วนท้องถิ่นไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนประกันสังคมด้วยไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนสงเคราะห์ตามกฎหมายโรงเรียนเอกชนครูนะครับรวมทั้งไม่อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญ คนกลุ่มนี้มีสิทธิ์มาสมัครและรัฐบาลจะจ่ายเงินสมทบ อายุตั้งแต่15ถึง60ปี ออมถ้าอายุ15ถึง30ปีเนี่ยออมเท่าไหร่รัฐจะสมทบให้30 50% แต่ไม่เกินปีละ600ละ600 บาท แล้วถ้าเกิดอายุ30ถึง50เนี่ยจะจ่ายให้ประมาณร้อยละ80แต่ไม่เกิน960 บาทต่อเดือนถ้าอายุมากกว่า50แต่ไม่เกิน60เนี่ยจะจ่ายสมทบให้ 100% แต่ไม่เกิน 1,200 บาทต่อปี กลุ่มคนที่กระตือรือร้นจะออมเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนอายุมากกว่า50ตอนนี้เปิดให้แต่ที่จริงเนี่ยถ้าเราอายุ58เราก็ออมได้2ปีแต่ในจังหวะของการเปิดใหม่เนี่ยเขาจะขยายเวลาถึง10ปีเมื่อออมไปแล้วมันก็จะมีเงินเราใส่เข้าไปมีเงินรัฐบาลใส่เข้ามาตามที่เขากำหนดแล้วต่อไปเมื่อเราเกษียณ60เขาจะจ่ายเป็นเงินเดือน มากน้อยขึ้นอยู่กับเงินที่เราออม หลักการเป็นอย่างนี้ถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้เขาเปิดสมัครวันที่20ไปถามเลยธนาคารกรุงไทยธนาคารธกสธนาคารออมสิน3ที่เนี่ยเขารู้เรื่องถ้าเขาไม่รู้เรื่องค่อย เขียนมาถามใหม่นะ หุ้นเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจะจบยังไง ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ก็เขาก็เพิ่มทุนเรียบร้อยแล้วได้เงินมา740ล้านบาท จะจบแบบไหนเนี่ยอยู่ที่ประเด็นเดียว คือการประชุมครั้งที่แล้วการประชุมสามัญประจำปีเนี่ยมันจบไม่เรียบร้อยยังไม่จบพูดง่ายๆยังค้างคาอยู่จะต้องมีการเรียกประชุมผู้ถือหุ้น เป็นวิสามัญหรือจะรอไปปีหน้าก็สุดแท้แต่เรื่องคดีก็เรื่องหนึ่งนะแต่เรื่องการเพิ่มทุนเนี่ยจบไปแล้วนะ ตัวปัญหาของหุ้นไม่มีมีแต่ปัญหาเรื่องการตีความว่ากรรมการ ครบถ้วนไหมอะไรไหมซึ่งก็อยู่ระหว่างการชี้แจงกันแต่ไม่ได้กระทบกับการดำเนินงานไม่ได้กระทบกับเรื่องอื่นเรื่อง funding อะไรจบไปหมดแล้ว นะ อันที่สามโอ้อ้าว คนในเจ้าหน้าที่ในสตูดิโอพอเห็นคำถามและความเห็นสองอันนี้นี่ส่ายหน้าเลย ก็จริงอย่างที่เขาว่าเหมือนกันนะพี่คุยโคตรมันเลย ไอ้คำอันล่างจริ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 ง นะอันนี้มันเรื่องจริงอะแต่เรื่องเรียนเนี่ย ผมไม่รับนะเก่งเกินอะไรผมเฉยๆนะผมธรรมดามาก plain local made 100% นะผม เป็นผลผลิตของระบบการศึกษาไทยผมไม่เคยไปเรียนต่างประเทศอะไรนะครับ นะก็ ใช้หลักธรรมดานี่แหละนะอิทธิบาทสี่นะสนใจอะไรก็ทำให้มันเต็มที่ให้มันเกิดดอกออกผล นี่ดิ มีแต่ข่าวร้ายๆเก็บเงินฝังดินใส่ตู้เซฟที่บ้านดีกว่าอยู่เฉย ผมไม่รู้คุณจะทำอะไรเนี่ย เก็บเงินฝังดินหรือใส่ตู้เซฟ ถ้าคุณเก็บเงินฝังดินคำแนะนำจากผมคือ คุณต้องหาถุงดำดีๆนะครับ ต้องหาถุงดำแบบหนาๆนะครับไม่ใช่ถุงดำทิ้งขยะนะครับต้องแบบหนานะฮะแล้วน้ำไม่ซึมนะครับ แล้วคุณเอาเงินใส่ลงไปตรงนั้นเนี่ยแล้วคุณฝังไว้ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยคุณอย่าลืมเอาไม้ปักไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันเลื่อนนะครับคุณ มันอยู่ในดินเดี๋ยวมันเลื่อนไหลมันสไลด์หายไปถึงเวลาขุดไม่เจอนะ ส่วนใส่ตู้เซฟก็จะใส่ก็ใส่ไปแต่ระวังโดนยกนะผมบอกก่อน อยู่เฉยๆดีแล้วถ้าคิดได้แค่นี้ก็ควรจะอยู่เฉยๆครับเหมาะสมมาก นี่บอกเนี่ยอันนี้ทีละนะเศรษฐกิจไม่ดีค้าขายก็ขาดทุนเช็คก็เด้งยังตูเอาผมจะแก้ให้ทีละเรื่องเลยเศรษฐกิจไม่ดี ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย คุณรับผลกระทบอย่างเดียว ค้าขายก็ขาดทุนคุณต้องไปพิจารณาว่าทำไมคุณค้าขายขาดทุนนะ ขายไม่ดีขายไม่ได้กับขายขาดทุนนี่คนละอย่างนะ เช็คก็เด้งอันนี้ต้องไปทวงครับ ต้องตามไปทวงครับไม่ใช่เด้งแล้วมาบ่นเด้งก็ต้องยื่นโนติสฟ้องให้มันชำระนี่ ตรวจสอบภาษีอีกคุณต้องไปหาสรรพากรเรื่องตรวจสอบภาษีนะไปถามเพื่อว่าตกลงคุณมีปัญหาอะไรก็แก้ไปทีละเรื่อง อันนี้ ตลาดหุ้นถึงช่วงสิ้นปี ดัชนีจะถึง 1,600 จุดหรือไม่ ก่อนจะตอบคำถามนี่ผมขอให้คุณไปดูตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเมื่อวานเนี่ยดัชนีมันเป็นยังไง มีไหมมัน 1,600 มีไหม ไม่มี มีไหมมีนั่น 1,600 มาแล้วพี่ แต่ตอนนี้มันจะไป 1,600 ไหม นะ แล้วดูซิว่าดูพฤติกรรมดูพฤติกรรมดูนะของตลาดหุ้นให้ดูอีกนิดนึงนะว่าขณะนี้มันถูกแพงยังไงต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยขณะนี้ต้องถือว่าไม่ถูกนะครับ PE 19 เท่า Price per book เนี่ยก็ เกือบ2 เท่าเงินปันผลประมาณ 3% นี่ว่ากันล่าสุดนะ สุดท้าย นะ ดูการซื้อขายสะสมนักทุนต่างประเทศขายเช็ดนะครับตั้งแต่ต้นปีมาขายทิ้งไป 46,000 ล้านวันนี้ก็ยังขายสุทธิอยู่ ผมให้หลักคิดอย่างนี้ ถ้าถามผม 1,600 ไม่มีเจอ แต่เราดูว่า E ของตลาดเนี่ยประมาณสัก90 บาท ถ้าให้ PE 15 เท่าดัชนีไปอยู่ประมาณ 1,350 ถ้าให้ PE 13 เท่าดัชนีจะอยู่ประมาณ 1,170 ทางขาลงนะ ถ้าทางขาขึ้นผมคิดว่าเต็มที่ไม่น่าจะทะลุ 1,500 นี่มาเป็นชุดเลยขอบพระคุณ ชอบมากเลยค่ะนะไปเที่ยวมาเล่าให้ฟังเมื่อวานเอาเรื่องนครวัดมาชอบใจ แต่อันล่างนะบอกอยากให้นำประสบการณ์ที่ไปเที่ยวหลายๆประเทศมาเขียนเป็นหนังสือไม่ละครับ ผมเที่ยวอย่างเดียวไม่มีเขียนครับรูปยังไม่อยากถ่ายมาให้ดูเลยวิดีโอนี่ไม่ต้องพูดยาก จะไปเที่ยวหรือจะไปกังวลถ่ายรูปเขียนหนังสือจะบ้าเหรอนะไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวมันสนุกสิ นี่ดีนะ ผมเองก็ไม่รู้ต้องไปหาข้อมูลนะ ไอ้รางรถไฟที่มันกว้างมันกว้างนับยังไง ขอบนอกถึงขอบนอก ขอบในถึงขอบในแต่ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้นะจุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลางผมไม่รู้นะแต่ผมเข้าใจว่าเป็นขอบนอกกับขอบนอกครับ แต่ให้ดีนะ พี่เอาไม้เม็ด ไปที่รางรถไฟแถวยมราชก็ได้พี่ไปวัดเลย <laughs> จะได้รู้เหมือนขอบนอกขอบในมันจะไปยากได้ไงต้องใช้ประสบการณ์จริงนะแต่ถ้าว่างๆจะไปวัดให้แต่ผมคิดว่าขอบนอกกับขอบนอกไม่ใช่ในกับใน สุดท้ายวันนี้ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ก็เนี่ยดูยังลงอีกนะ แต่ลงนิดหน่อยลงน่ากลัวนะลงแบบนี้ลงซึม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 กระทือมูลค่าการซื้อขาย 2,400 ล้าน ไอ้ 24,000 ล้านนี่ลงมากมูลค่าการซื้อขายก็ลงมาด้วยนะ อ่ะ ขายสุทธิละเหมือนเดิมพี่นะเห็นไหม มาอีกแล้วนักทุนต่างประเทศขายสุทธิอีก 1,700 ล้านนี่นักทุนบุคคลธรรมดาซื้อสุทธิ ก็ซื้อขายขายว่ากันไปถ้าหุ้นขึ้นข้างล่างขายถ้าหุ้นลงข้างบนขายเนี่ยอย่างนี้แหละ ส่วนหุ้นที่ซื้อขายมาก5อันดับแรกก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ Advance AJD มาเล่นกันใหม่ปตท.ธนาคารไทยพาณิชย์อาซีฟ้าก็หุ้นที่ท่านๆรู้ๆกันอยู่นั่นแหละครับอ่ะวันนี้ คิดว่านะ Money Go Round แบบ special เนี่ย คงจะถูกใจคุณผู้ชม ถ้าคุณมีคำถามมีความเห็น อย่านั่งเฉยๆส่ง SMS มาแล้วคำถามของท่านผมก็จะมาตอบเอามาคุยต่อเนื่องอย่างนี้คนอื่นจะได้รับความรู้ได้ความสนุกสนานบันเทิงไปด้วยแต่วันนี้ Money Go Round ผมพร้อมด้วยทีมงาน NOW26 คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้วันจันทร์กลับมาพบกันสวัสดีครับ